สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพังงา ขอเสนอผลการประชาสัมพันธ์ และความก้าวหน้าการปฏิบัติราชการในรอบเดือนที่ผ่านมา ผ่านสื่อโทรทัศน์ของผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ และผู้บริหารจังหวัดพังงา
นายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ผู้แทนพระองค์ มอบประกาศนียบัตรผู้ผ่านการฝึกอบรม และเป็นประธานในพิธีปิดการฝึกโครงการพระราชทาน โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง เรือนจำจังหวัดพังงา พร้อมปล่อยตัวผู้ที่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ มุ่งหวังให้นำความรู้ที่ได้รับกลับไปพัฒนาบ้านเกิด และประกอบอาชีพการงานตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และร่วมพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้านายจำเริญทิพยพงษ์ธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เปิดกิจกรรม ยกระดับการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังในเรือนจำ ภายใต้โครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ พร้อมเยี่ยมและให้กำลังใจ โดยจังหวัดพังงาและผอสวจังหวัดพังงา ได้นำแพทย์ พยาบาล ให้บริการด้านสุขภาพผู้ต้องราชทัณฑ์ในเรือนจำอำเภอตะกั่วป่า เพื่อยกระดับการดูแลสุขภาพผู้ต้องขังในเรือนจำ ให้สามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้อย่างเท่าเทียม ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับผู้ต้องขัง นายบุญเติมเรนุมาศ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา ประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันสำคัญของชาติไทย วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย พร้อมนำจิตอาสาพระราชทานและประชาชนจิตอาสา ปลูกต้นไม้ ทำความสะอาด ปรับภูมิทัศน์ ที่บ้านกลางหมู่ที่ หก และบ้านบางพัดหมู่ที่ แปด ตำบลบางเตย อำเภอเมืองพังงา ถวายเป็นพระราชกุศล และบำเพ็ญประโยชน์สาธารณะ นายธรรมนูศรีวัฒนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เปิดกิจกรรม Kick Off ก้าวท้าใจ ซีซั่น สาม ซึ่งที่ผ่านมาได้จัดกิจกรรมก้าวท้าใจไปแล้ว สอง ครั้ง ในครั้งนี้ได้เพิ่มรูปแบบให้หลากหลาย มีความท้าทายมากขึ้น ส่งเสริมให้ประชาชนได้ออกกำลังกายอย่างถูกต้อง ต่อเนื่อง ในวิถีชีวิตใหม่ ภายใต้คำท้า หนึ่งร้อย วัน หนึ่งร้อย กิโลเมตร พลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรี ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สามสิบห้า รับฟังผลการดำเนินงาน การพัฒนาการเรียนการสอน รวมทั้งปัญหาและความต้องการของโรงเรียน พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการ กิจกรรมอาชีพ และให้โอวาทแก่นักเรียน คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ พร้อมคณะ ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ หก และผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทย เข้าเยี่ยมชมอนุสรณ์สถานสึนามิ เรือตอแปดหน หนึ่งสาม พร้อมเข้าเยี่ยมชม ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านนากลาง ตำบลโคกกอย อำเภอตะกั่วทุ่ง รับฟังความสำเร็จในการดำเนินงานของชุมชน รับฟังความคิดเห็นของประชาชน และติดตามการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติ ของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเปิดโอกาสในการสร้างความเข้าใจในเรื่องบทบาทหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภา จังหวัดพังงานำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวและจังหวัดเคลื่อนที่ไปยังหมู่เกาะสุรินทร์ อำเภอคุระบุรี นำบริการด้านการแพทย์และบริการจากหน่วยงานของรัฐ ให้บริการประชาชนชาวมอแกนบนหมู่เกาะสุรินทร์ พร้อมรับทราบปัญหา ความเดือดร้อนและความต้องการ เพื่อทำการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกลต่อไป จังหวัดพังงา ร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดพังงา เรือนจำจังหวัดพังงา และสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพังงา จัดโครงการฝึกวิชาชีพระยะสั้น การทำผ้าบาติก ให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ อบรมให้ความรู้วิธีการเขียนผ้าบาติก สามารถนำไปประกอบอาชีพหรือต่อยอดให้แก่ตนเองได้ในภายหน้า ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลจังหวัดพังงา บูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงตรวจเรือประมงพาณิชย์ในทะเลเพื่อสกัดกั้นแรงงานต่างด้าว ที่อาจลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย การค้ามนุษย์แรงงานประมงทะเล การกระทำผิดกฎหมาย และการตรวจคัดกรองการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า สำนักงานธกสจังหวัดพังงาจัดกิจกรรมแจกโชคใหญ่ระดับจังหวัดครั้งที่สอง มอบโชคให้กับลูกค้าที่ได้ฝากเงินประเภท เงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค ทั้ง แปด สาขาในจังหวัดพังงา โดยการจับรางวัลในรอบนี้มีรางวัลใหญ่เป็นรถกระบะหนึ่งคัน รวมมูลค่าของรางวัลมากกว่า สามจุดแปด ล้านบาท